เบนก็คือเบนท์คร like ับผมเบนทไม่ว่าอย่างไงมันก็เป you know. hey, ็นเบนนะครับกับรถดีๆมีมาเรื่อยๆครับรายการที coz, laws, seul, <c oughs> ่จะนำเสนอข่าวสารในวงการรถยนต์มือ2ครับผมวันนี้ก็อย่างที่ท่านได้เห็นได้ชมอยู่นะครับมันเป็นรถเบนท์รถเบนนี่ไม่ว่ามันจะเป็นรุ่นไหนรุ่นเล็กรุ่นใหญ่1 9 0ปี230 280ไป S-card ไปเบนสปอร์ตมันก็คือเบนซ์ครับผมเพราะมันได้รับความนิยมไปทั่วโลกว่ามันเป็นรถดีรถหรูนะครับมันเป็นรถที่บ่งบอกถึงฐานะของท่านได้รับความเชื่อถือในการทำธุรกิจนะครับมันก็เลยอยู่โยงโคระพันซะเหลือเกินนะครับแล้วคือถ้าด้วยเหตุผลอีกหนึ่งประการนะคือจากข้อมูลที่ผมมีเบนซ์เนี่ยมันเป็นรถเยอรมันมันเกิดในยุคสงครามโลกรู้ไหมครับว่ามันถึงโด่งดังเพราะเยอรมันในยุคนั้น เป็นเจ้าแห่งการถลุงเหล็กครับเขามีแร่เหล็กในประเทศมากเขาสามารถผลิตเหล็กได้เยอะเขาจึงสามารถทำรถด,ดีๆเหล็กนหะนาะและยุคนั้นเนี่ยเขามีวิทยาการที่เรียกว่าอันดับต้นๆของโลกเนี่ยครับมันคือของทุกอย่างมันมีโปรไฟล์ของมันอยู่เนี่ยคือรากฐานที่แข็งแกร่งของเบนสส่วนหนึ่งนะครับเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งนะทีนี้มันก็สร้าง คือเสียงกระจายไปทั่วโลกด้วยคุณภาพด้วยสวทรงด้วยประวัติศาสตร์หลายๆอย่างนะครับมันก็เลยไม่ว่ารุ่นไหนของเบนซ์มันก็ยอมเป็นที่ยอมรับหมดแล้วครับนะฮะอย่างที่ขันที่ท่านได้เห็นเนี่ยมันก็อยู่ในสภาพถึงแม้มันจะมีอายุอนานมะไม่ใช่น้อยแล้วนะแต่มันก็อยู่ในสภาพที่เขาเรียกว่าสมบูรณ์อ่ะดูแล้วคือคุณเอาออกไปขับคุณได้ครอบครองมานนะคุณขับไปไหนเนี่ยมันก็เป็นที่ยอมรับอะ่ะ คุณไปขับเที่ยวขับทุนละขับทํางานขับติดต่อใช่ไหมครับคุณก็รู้อยู่แล้วไอ้เหตุผลพวกนี้นะครับมันก็เลยว่าดูเราดูสภาพโดยรวมรอบๆว่าถ้ามันใช่มันถูกใจคุณนะคุณก็สามารถติดต่อเจ้าของรถตัวจริงได้เลยที่เขาบอกขายไว้นะครับเราเพียงประสานงานให้คุณได้เจอกันเร็วขึ้นเพื่อคุณจะได้มีโอกาสครอบครองรถคันนี้ได้เร็วขึ้นเช่นกันนะครับก็ ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับแล้วฝากติดตามทุกช่องของเราไว้ครับลงคลิปสดใหม่เป็นประจำทุกวันนะครับสวัสดีครับผม